บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะผู้ใดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC ตอนนี้ก็เริ่มมาถึงเขาแล้วครับผม ถึงเขาอีกแล้วนะครับ FC นี่นะครับผม ข้างในเป็นเขาแล้ว คือเมื่อกี้ลุงขับแป๊บเดียวครับผม เห็นคุณลุงบอกว่าขอเปลี่ยน น่าจะไม่สนุก <laughs> นะครับผม ตอนนี้อยู่ที่คำม่วนป่ะ คำม่วนเนาะ เห็นบอกคำม่วนนะครับผม FC นะครับผม นะ เอ๊ะ เดี๋ยว นี่ทำซิมครับ ไปทำซิมก่อนครับผม ต้องเปลี่ยนซิมนะผม คือประเทศลาวเขามีพวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้ายนะผม แล้วก็เลนเราอยู่เลนขวานะครับผม ต่าง เมื่อกี้ผมขับเมื่อกี้นี่คือตกใจเลยครับผม
ตกใจทำไม
ยากเลยอะ
ยากแล้ว
เออ นะครับ ไป เอ๊ะ ไหน เดี๋ยวไปถามดู เดี๋ยวต้องเปลี่ยนซิม FC เพราะว่าสัญญาณเรามันไม่มีครับผม ซิมเก่าไม่มีสัญญาณนะครับผม ครับผม โอ้
มี
เนี่ย
ช่องหยัง ช่องเดียว
ฮะ
ช่อง
บ่าวไทโส้
บ่าวไทโส้
นี่นายโพธิ
นายโพธิ
โอ้โห ไม่กลัวกล้องเลยนะนี่ เจอ
อันนี้เอาไปใช้นี่
เอา บ่มี
เอ้า แล้วเฮาสิไปซื้อซิมอยู่ไสบัดนี้ อ้าว บ่มีหะ บ่มีหะ บ่มี
โอ้ หล่อเลย หล่อเลย อ่ะ หล่อ หล่อ นะครับผม แวะซื้อซิม FC นะ
เอาเน็ตก็ได้ เน็ตอย่างเดียวก็ได้ เอา
มาซื้อซิมพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นสิได้จักซิมอยู่บ่เลย
<laughs> ซิมเรามาใช้ไม่ได้ ไม่มีสัญญาณ ต้องเปลี่ยนทุกอย่างนะ เปลี่ยนทั้งชีวิตด้วย <laughs> โอ้ ผมต้องถอดซิมออกแล้ว ต้องใส่ซิมเราก่อน
เราซื้อเอาของเรา
ครับผม
ไม่ได้คนแน่
ครับ ครับ ว่าไง
ใส่ซิมแล้วสมัครกันเนี่ย
ครับ โอเคนะครับผม ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนซิมก่อนครับ FC รอครับ รอ สวัสดีครับ